งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่จะไม่สามารถข้ามไปได้นั่นก็คือเรื่องการถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องมาลุ้นว่าการประชุมกกต.วันนี้จะมีการพิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานภาพสสปมถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ของคุณพิธาหรือไม่ค่ะแต่เรื่องนี้นะคะคุณพิธาเองก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้มีความกังวลและก็เป็นสิ่งที่คาดการไว้อยู่แล้วและก็เชื่อว่าจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจของสวในการโหวตนายกของเขาค่ะกรณีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.หลังมีผู้ยื่นร้องต่อกกต.ขอให้พิจารณาและส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าการที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลมีชื่อถือครองหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นเข้าลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 และเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่ได้มีการรวบรวมข้อเท็จจริงข้อกฎหมายพยานหลักฐานต่างๆและมีการประสานข้อมูลกับคณะกรรมการไต่สวนกรณีนายพิธากรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังคงลงสมัครตามมาตรา 151 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะมีรายงานว่าทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้สรุปข้อเท็จจริงพยานหลักฐานข้อกฎหมายเสร็จสิ้นแล้วเตรียมเสนอต่อที่ประชุมกกต.พิจารณาต้นสัปดาห์นี้ซึ่งปกตินะคะกกต.ก็จะมีการประชุมทุกวันจันทร์และวันอังคารของสัปดาห์ค่ะแต่แหล่งข่าวเองนะคะก็ได้ระบุว่าจะมีการเสนอเรื่องดังกล่าวในการประชุมวันที่ 10 กรกฎาคมนี้และคาดว่าที่ประชุมกกต.จะมีมติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยให้สำนักงานดำเนินการทันทีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ให้สัมภาษณ์ระบุว่าการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ของกกต.จะเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อกกต.เห็นว่ามีข้อมูลเพียงพอก็สามารถมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาได้ค่ะโดยก่อนจะมีมตินะคะก็จะเชิญหรือไม่เชิญนายพิธาผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงต่อกกต.ก่อนหรือไม่ก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากกกต.มีมติและเสนอเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญที่ปกตินะคะจะมีการประชุมประจำสัปดาห์ในวันพุธ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะก็จะตรงกับวันที่ 12 กรกฎาคม หากศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยและมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ย่อมมีผลต่อการโหวตสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีตามที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรนัดประชุมรัฐสภาในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็ต้องมาจับตาดูค่ะว่ากกต.จะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยภายในวันนี้หรือไม่ อย่างที่บอกค่ะคุณพิธาเองก็ได้ยืนยันว่าไม่ได้มีความกังวล และก็มีการเตรียมข้อมูลไว้ชี้แจงหมดแล้ว ไปฟังคุณพิธากันค่ะ
เป็นเรื่องที่รู้มาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นในลักษณะของมาตรา 82 ตอนแรกนึกว่าจะเป็นวันที่ 12 ใช่ไหมครับที่ข่าวออกมา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คาดหวังไว้แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการพร้อมที่จะต่อสู้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ชี้แจงให้ได้เห็นความกระจ่างชัด ก็เท่าที่ได้ฟังวุฒิสภาหลาย ๆ ท่านที่ออกมา อย่างเช่นมีท่านหนึ่งที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไร ไม่ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นไอทีวีอะไร ไม่ใช่หน้าที่ของวุฒิสภาในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้นะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ